ขึ้นเนี่ยสมมติเราขึ้นลำผมจะขึ้นอย่างนี้ มือจะเป็นอย่างนี้ผมจะไม่ขึ้นแบบนักยิงปืน ขึ้นอย่างนี้นักยิงปืนเขาต้องเอาเท่ จับงี้ หรือบางคนขึ้นแบบนักเลงบ้านนอกกำนันเนี่ย มา <laughs> คือคนเป็นกำนันแม่งจะขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตบเอาปืนไปแดก ขึ้นผมจะขึ้นอย่างเงี้ยบรรจุลูกเข้าไปแล้วขึ้นอย่างนี้ลูก ถ้ามีกระสุนก็ยังอยู่ในนี้นัดหนึ่ง และท่าที่ปลอดภัยที่สุดคือขึ้นลำไว้แล้วก็ safe อย่างนี้ เสียวไหม พกเงี้ยกลัวหำขาดไหม เสียวป่ะ มึงเสียวไหม เสียวป่ะ เสียวทุกคน แต่ผมเนี่ยไม่เสียวขาดก็ช่างแม่มึงกูลำบากเพราะมึงเนี่ยไอสัตว์มาเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ท่าที่ปลอดภัยนะ ขึ้นลำไว้อย่างนี้ขึ้นลำแล้ว safe เงี้ยแต่ดูหน้าหวาดเสียวมาก ดูหน้าหวาดเสียวมาก แต่ถ้าใครพกปืน11และไม่ขึ้นลำ safe เงี้ยกูตบเอามากินเลย เพราะกว่ามันจะ ชักมาแล้วขึ้นลำหรือมันเนี่ย มันจะลำบากนะ ถ้าปืน11ขึ้นลำก็ต้อง safe เงี้ยแล้วพกไว้ พก